นี้พบกับนางเอกหมอลำบาร์บี้ชื่อแจ็คกะรีไม่ใช่
นี่ ใจกัน
ชื่อก้อยชาลินี
อา
เราอย่าไปเบรกเขาไป
ทำไมอ่ะอุตส่าห์จะปล่อยวงนะคะ
เราให้เขาเล่นไป
จะเล่าข่าวน้องก้อยชาลินีคุณผู้ชม
ยังไงแม่
เออ
คืออย่างนี้ก่อนหน้านี้นะคะตอนออกจากวงไปเนี่ยคนก็เมาส์มอย
ค่ะ
ค่ะ
กันอุ้ยออกไปทำไมค่ะตอนนี้กลับคืนรังเก่าก็โดนว่าอีกค่ะ
อ้าว
อย่างที่ทราบกันนะคะเดิมก่อนหน้านี้น่ะเธอเป็นหนึ่งในสมาชิกแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะแต่ก็ลาออกไปโลดแล่นเป็นศิลปินเดี่ยวค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะทำเอาแบบแฟนแฟนหมอลำคณะนี้ใจฟูร้องว้าวค่ะเพราะว่าเซอร์ไพรส์มากค่ะว่าบอสโจค่ะหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาเปิดตัวนางเอกหมอลำน้องใหม่พอฉายแสงมาปุ๊บเอ้าหน้าคุ้นๆก็คือน้องก้อยชา
เออสวยด้วยเก่งด้วย ค่ะ เออ
เออ
ลินีนะคะ
ค่ะ
คือเปิดตัวบนเวทีวันปิดฤดูกาลประจำปีของวงในฐานะสมาชิกของวงอีกครั้งค่ะต่างคนต่างดีใจนะคะได้เห็นสาวก้อยกลับมาจับไมค์ร้องเพลงครั้งหนึ่งแล้วก็ร้องหมอลำแบบนี้ด้วยแต่บางคนก็เมาเลยว่าโอ๊ยคนก็เมาไปเนาะไปไม่รอดนะสิเธอถึงกลับมาอะไรเงี้ยล่าสุดเจอสาวก้อยนะคะก็ต้องเมาท์มอยนิดนึงค่ะนะคะเธอมาร่วมแสดงความดีกับโฟกพระนครเธอบอกว่าเรื่องนี้แล้วแต่คนจะมองนะแต่สำหรับเธอเนี่ยเกิดและเติบโตมาบนเส้นทางหมอลำก็เลยจะกลับสู่เส้นทางเดิมซึ่งการกลับมาครั้งนี้ก็ไม่ได้เซ็นสัญญานะคะเป็นแค่สัญญาใจกับบอสโจค่ะน้องบอกด้วยนะคะย้ำชัดว่าหนูเฮ็ดเวียกตรงนี้หนูมาด้วยใจ
อืม ว้าย เออ เนี่ย
เงินมันบ่แม่นปัจจัยเท่าใดดอกจ้ะ
มาทำงานด้วยใจเงินเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าไหร่
แม่น
ใช
เลยเอ่อ
นะคะไม่เชื่อไปฟังเลยค่ะ
ค่ะ
ดีใจค่ะ แล้วก็อยากให้แฟนๆทางบ้านแฟนๆหมอลำได้ติดตามค่ะ ตอนวันเปิดฤดูกาลวันที่ 31 สิงหานี้ค่ะ หนูเกิดมาจากนางเอกหมอลำยังไงหนูก็ต้องกลับมาเป็นหมอลำเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าตรงนั้นไม่ดีนะคะ แต่ เรามีผู้ใหญ่อยู่ข้างหลังเรา เป็นกองทัพหน้าให้เรามันก็จะดีกว่าที่เราไปสู้คนเดียว แฟนคลับแฟนเพลงก็ร่วมยินดีค่ะ กลับมาครั้งนี้หนูมาใจมาเกินร้อยเลยค่ะ อยากจะบอก บอสโจนะคะ หรือว่าพ่อโจนะคะ กลับมาครั้งนี้คือหนูจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เป็นลายต้อนรับนี
อ
ค่ะ
่กลับ
า
นี่
สู่คณะเดิม
ค่ะ